เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเรื่องการผูก ID นะครับ แล้วก็การเติม promo code ที่จะทำให้เราสามารถได้ของรางวัลจากเกมในอัปเดตต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2Noobs G Generation Eternal นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มากับวิดีโอสั้นๆนะครับ ในการที่เราจะทำการแบบ สร้าง ID Bandai นะครับ แล้วก็ทำการผูกเข้าไปกับตัวบัญชีเกมของเรานะครับ ทีเนี้ยพอเราผูกบัญชีเสร็จแล้วเนี่ยในหน้าเว็บไซต์หลักเนี่ยก็จะมีหน้าไว้สำหรับเติม promo code ด้วยนะครับ ก็อันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลต้นทางจากคุณธีรชัยด้วยนะครับใน Facebook นะฮะ ก็อันนี้ก็เดี๋ยวผมเอามาทำเป็นวิดีโอแบบ step by step ให้ดูนะครับว่ามันต้องทำยังไงบ้างนะครับ ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาละมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัว promo code อันนี้มันจะเป็นแบบในเกมออนไลน์เนี่ยเราก็สามารถที่จะเติมตัวโค้ดผ่านหน้าเว็บไซต์ได้นะครับ แต่ปัญหาส่วนใหญ่ที่เพื่อนๆเจอกันเนี่ยหนึ่งก็คือเอ้ยมันสมัครยังไงไอ้เจ้าตัว Bandai ID ตรงนี้นะครับ อันดับแรกถ้าเพื่อนๆมีบัญชีที่เพื่อนๆเล่นแล้วพร้อมที่จะเอามาผูกแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ตรงหน้าเมนูนะครับเมนูตรงล่างขวาเลยนะครับ พอมาที่เมนูตรงล่างขวานะครับ มันจะมีปุ่มที่ชื่อว่า Link Data อยู่ตรงนี้นะครับLink Data ตรงนี้นะครับ ก็มากดที่ Link ตรงนี้เลยนะครับ ทีเนี้ยพอ Link Data เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆติดกันคือเอ้ยเจ้าตัว Bandai Namco ID เนี่ยเราจะสมัครได้จากไหนนะครับก็คือเราสามารถที่จะสมัครได้ในหน้านี้เลยนะครับ วิธีการสมัครคือให้ลงไปด้านล่างนะครับ จะเห็นไหมครับว่าสมัครเลยนะครับ อยู่เล็กๆตรงนี้นะครับนี่ พอเรากดสมัครเลยตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้เราแบบเลือกได้ว่าเราอยากที่จะสมัครด้วยวิธีการไหนนะครับ ผม แนะนำว่าเป็นการใช้อีเมล ตรงนี้ผมใช้วิธีที่แบบว่าใส่ที่อยู่อีเมลกับรหัสผ่านเข้าไปนะครับ อันนี้คือเป็นการสมัครนะครับแล้วเขาก็จะบอกว่าเงื่อนไขว่าเอ้ย password ต้องเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ จริงๆ มันจะมีแบบพวกแบบ single sign on ด้วยแบบว่าที่เอาไปต่อ Facebook ต่อ X ต่ออะไรแบบนี้แต่ว่า ผมไม่ค่อยเชียร์สักเท่าไหร่ละกันนะถ้าเป็นอีเมลจะค่อนข้างสะดวกนะครับก็พอเราลงสมัครตรงนี้ใส่อีเมลเสร็จแล้วครับ มันจะมีตัวอีเมลยืนยันนะครับ ส่งไปให้เราอะครับ แล้วตัวเห็นข้างบนนี้ไหมครับที่เป็นเหมือนตัวแพ็กแมนงับๆเนี่ยมันก็จะแบบว่าเป็นตามขั้นตอนก็คือพอเราส่งไปแล้วเขาก็จะให้เรา confirm ว่าโอเค มันจะมีรหัสส่งไปที่อีเมลเราแล้วก็ให้เรายืนยันรหัสนั้นผ่านหน้านี้นะครับ แล้วทีนี้ตัวบัญชีเราก็จะได้ทำการลิงก์เข้ากับตัวบัญชีที่เราสร้างด้วย ก็อย่าลืมนะครับใส่เก็บ username password ไว้ในที่ปลอดภัย แล้วก็ตั้ง password ให้มีความรัดกุมนะครับ ทีนี้พอสมมุติว่าเราทำการสมัครบัญชีเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเข้ามาที่หน้านี้ อันนี้เพื่อนๆสามารถเข้าผ่านตัวแท็บเล็ตเลยก็ยังได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ ก็จะมีอีกหน้าหนึ่งนะครับ นี่ที่หน้าเว็บไซต์หลักของเจ้าตัว Gundam G Generation Eternal เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถเห็นตรงมุมขวาบนนี้ไหมครับ ที่เขียนว่า promotional code นะครับ ขวาบนสุดตรงนี้เลยนะฮะ นี่ตรงนี้นะ ก็ให้เราไปกดที่ promotional code ตรงนี้นะครับแล้วเขาก็จะให้เราใส่โค้ด เว็บไซต์ต้องเป็นภาษาอังกฤษเนาะผมดันไปดูของภาษา Japan นะอันนี้เป็นของ English นะ <laughs> มี EN เพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปกดที่ promotional code ตรงนี้นะครับ ไปกดที่ promotional code ตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้เราล็อกอินเรามีเจ้าตัว Bandai Namco ID แล้วก็กดล็อกอินไปเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ก็ตัวเว็บไซต์ก็จะ confirm กับเราว่าเอ้ยคุณเป็นรหัสนี้ใช่ไหมนะครับ เราก็ทำการกดยืนยันนั่นคือปุ่ม next ตรงนี้นะครับ ข้างบนจะมีปุ่มให้กดยืนยันเพื่อรับคุกกี้อะไรแบบนี้ก็กดไปเลยนะครับทีนี้ ก็จะเป็นการเข้าสู่หน้าในการใส่เจ้าตัว promo code ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ตัว promo code ก็จะมี 2 โค้ดนะครับ ก็จะมี G base 1 นะครับ แล้วก็ G base 2 นะครับ มี G base 1 กับ 2 ผมกรอกไป 2 อันละนะครับเนี่ย ก็เห็นไหม already redeem ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่เคย redeem อ่ะเพื่อนๆก็ล็อกอินแล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไปได้นะครับ G base 1 กับ 2 นะครับ ถามว่าทำไมตรงนี้มันสำคัญนะครับ ก็คือเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะเป็นที่ที่เพื่อนๆเอาไว้สำหรับรับพวกของต่างๆ เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบในอย่างเช่นในอนาคตอาจจะมีแบบโค้ดพวกแบบตัว SSR หรืออะไรตรงเนี้ยก็จะทำให้แบบว่าเราเติบโตได้จากการรับโค้ดแล้วก็มาเติมโค้ดผ่านหน้านี้กันด้วยนะครับเอาละไหนๆเราได้โค้ดมาเราต้องลองซิว่าโค้ดอันนี้มันขลังจริงไหมนะเดี๋ยวเราลองไปรับกันเลยดีกว่า นี่ของก็จะเด้งดึงเข้ามาอยู่ในกล่อง gift หรือกล่องของขวัญตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็เนี่ยกด claim all ตรงนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ไปทำการเปิดกันดีกว่าทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าขออัปเดตใหม่มาเสร็จแล้ว อันนี้มันจะใช้ได้ไหมนะครับ ก็แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรก็ใช้ไปก่อนแล้วกันครับเผื่อแบบว่าเราโชคดีว่าได้พวกนักบินพวกอะไรที่เราต้องใช้นะ ไหนที่ของมันแรงมันขลังจริงหรือเปล่า ขอลองดูสักหน่อยสิรวดออกไปแล้ว ฮึบ นี่ไม่มีอะไร เฮ้ยกรอบเกิบอะไรมันดูเป็นปกติ เออ ไปเลยปู เฮ้ยมีดาวตกหนึ่งแปลว่ามียานแม่หนึ่งนะฮะยานแม่หนึ่งก็ดีอยากได้ยานแม่พอดีนะครับอุชู ปึ๊บ นี่เฮ้ยกัปตันมาเนคินอีกแล้ว <laughs> ผมได้มา2ตัวแล้วก็ดีก็จะได้ up level นะครับแหมก็นี่ฮะมอร์เนคินไทซาโดนะ <laughs> ก็นี่แหละครับประมาณนี้ครับสำหรับวิดีโอนี้นะฮะก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้เตรียมตัวกับการอัปเดตที่แสนสนุกที่กำลังจะเข้ามานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นวิธีการที่เราเอาไว้สมัครตัว Bandai Namco ID แล้วก็เติมโค้ดนะครับ ก็ขอบคุณคุณธีรชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้านะครับ เพื่อนๆสามารถกดไลค์กดแชร์ Subscribe ได้นะครับ เพราะว่าเกมนี้ก็สนุกมากเลยทีเดียว แล้วก็มีเพื่อนๆที่น่ารักใน community ทั้ง creator แล้วก็ทั้งผู้เล่นอีกมากมายเลยนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันใน stream หน้าและนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย